ตามที่ผมได้สัญญาไว้เมื่อคืนนะฮะว่าจะทำคลิปวิดีโอพระองค์ที่ผมถืออยู่นี่ลงให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ศึกษาเนื้อศึกษาพิมพ์ทรงเอาไว้นะฮะ พระกรุองค์ที่ผมถืออยู่นี่เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะฮะเป็นพระพิมพ์ที่ไม่ได้ตัดปีก ไม่ได้ตัดปีกข้างฮะด้านข้างๆที่มันล้นมันเกินออกมานะเขาไม่ได้ ตอนทำแล้วก็เขาไม่ได้ตัดออกฮะเขาก็เลยเรียกว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะฮะ ก็เป็นพิมพ์ที่ อีกพิมพ์หนึ่งของพระซุ้มกอ พระซุ้มกอนี่จะมีอยู่หลายกุนะแล้วก็ มีหลายพิมพ์ฮะ ในจังหวัดกำแพงเพชรครับ ก็จะมีพิมพ์มีกระหนกข้างไม่มีกระหนกข้างพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์ ขนมเปี๊ยะ ฮะองค์ที่ผมถืออยู่เนี่ยฮะ เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะครับ พี่ๆศึกษาเนื้อพิมพ์ทรงให้ดีนะจำให้แม่นนะเวลาไปเจอ ที่อื่นตามนัดตามอะไรจะได้เช่าเลยฮะจ่ายตังค์ได้เลยครับ